สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้พามาชม Power Amp นะครับเข้ามาใหม่ สอง แท่นนะครับผมตัวนี้เผื่อมีพี่ๆนะท่านใดที่กำลังมองหา Power ราคาถูกๆนะครับอ่ะ Power ราคาเบาๆนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็มีของ Modivox นะครับผม Modivox หนึ่งแท่นนะครับ สภาพด้านในสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้บอร์ดแดงนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใช้งานปกตินะครับผมเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะฮะ อีกหนึ่งตัวจะเป็นของ Pro Eurotech นะครับ อี ยู สองสองศูนย์ นะครับผมตัวนี้สภาพสวยเลยนะฮะนี่ก็คือสภาพด้านในเครื่องนะครับนี่สภาพด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมประมาณนี้นะครับของ Pro Eurotech นะครับตัวนี้ Pro Eurotech อี ยู สองสองศูนย์ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นของ Modivox ครับผมนี่สวยเหมือนกันครับผมตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลอง test ตัว Modivox กันก่อนนะครับผมสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมต่อใช้งานร่วมกับ พี แอม คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียงนะครับผมตัวนี้สินค้าใหม่นะครับ เอ็ม บี เอ ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมตัวนี้รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับสำหรับปรีอ่ะ Channel A ครับผม Channel A
หลงมองสาวเมืองพิจิตรเพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้พลิกอยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง ผิวเรื่องเรื่องผ่องดังทองมาเจอ
Channel ที่สองครับผม
ถ้าหลวงเมื่อลวงมาต้อง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตะลิ่งริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมอง ไอ้หนุ่มขนองตามชิดติดคลอง ถ้าหลวงบวงสวงพ่อเพชร และหน้าหน้าเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ
โอเคครับผมใช้งานปกติครับผมเสียงดีด้วยนะฮะนี่เลยบอร์ดแดงสวยๆนะครับผม Modivox นะฮะท่านใดที่กำลังมองหา power amp ไปทำกลางแหลมนะครับผม สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วข้างละ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับขับมอนิเตอร์ได้นะครับผมตัวนี้เปิดราคาไปที่ท่านละ สองพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้นะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู Pro Eurotech อี ยู สองสองศูนย์ กันบ้างครับผมช่องที่หนึ่งครับผม
สาวงามพิจิตรหน้าพิชวนมอง ให้หนุ่มบางทองหลงมองสาวเมืองพิจิตรเพียงตาสบตา
อ่า channel ที่สองครับผม
ให้พลิกอยากบอกรักเธออยากเจอยอดนี้อยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอ ผิวเลืองเลืองผ่องดังทองมาเจือ งานวัดแห่ง หน้าหลวงมันลวงมาต้อง น้องยืนดูเรือ อยู่เหนือตะลิ่มริมคลองแอบรักชมตรูแอบดูแอบมองไอ้หนุ่มขนอง
อ่ะโอเคครับผม ใช้งานปกตินะครับผมทั้งสองท่านเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหา power amp สภาพดีๆสวยๆนะครับผมเอาไปใช้งานนะครับผมราคาเบาๆนะครับ โอ้สวยมากครับผมตัวนี้ตัว อี ยู นี่สวยเลยนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม อ่ะท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเข้ามาใหม่สองแท่นนะครับแท่นนี้เปิดราคาไว้ที่แท่นนี้เปิดราคาไว้ที่ สองพันเก้าร้อย นะครับผมรวมส่งนะครับตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สามพันสามร้อย รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผมโมริวอล์กสองพันเก้าร้อย โปรยูโรเทค อี ยู สองสองศูนย์ ราคา สามพันสามร้อย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบนบ้านราคารากหญ้า ศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ